กราบสวัสดีแฟนๆรายการ YouTube นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมช่อง Khoon Muscle Man นะฮะ วันนี้ เราก็เป็น vlog สุดพิเศษนะครับ เป็นข่าวดีนะครับ ในรอบหลายเดือน เพราะว่าวันเมื่อคืนนี้เป็นงานแข่งขัน เพาะกายชิงแชมป์นะครับ ที่พิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกเป็นงาน Elite นะครับ Physique Thailand นะครับ ก็ ซึ่งนักกีฬาทางของฝั่งยิมผมเนี่ย Muscle Man ยิมเนี่ยส่งเข้าร่วมประกวดถึงหกท่าน แล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบชิงหนึ่งท่าน แล้วหนึ่งท่านที่ผ่านเข้าไปรอบชิงก็ได้คว้าแชมป์นะครับ ก็คือโฟนะครับ ผมขอแนะนำนักกีฬาคนนี้ชื่อว่าโฟเป็นเพื่อนของ Khoon Muscle Man เป็นเพื่อนของผมนะฮะวันนี้ภูมิใจมากเลยก็เลยเพื่อนทำแชมป์ให้เราสร้างชื่อเสียงให้ยิมเราได้ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะมอบให้เพื่อนเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าเพื่อนจะกลับมาวันนี้ แล้วเพื่อนก็โทรมาว่าตอนนี้อยู่ที่หน้ายิมแล้วเดี๋ยวจะไปถ่าย คลิปกันนะฮะสนุกสนานแล้วก็ดูว่าเอ้ยระดับแชมป์เนี่ยเขาเตรียมตัวไงหุ่นยังไงซ้อมโพสยังไงถึงได้ตำแหน่งแชมป์มานะฮะแล้วก็ ที่สำคัญคือหุ่นสวยมากๆเลยเนื้อเหมือนทรงนอกเลย แล้วก็จะเอากางเกงโมเดลผมเนี่ยไปมอบให้โฟนะฮะโฟเพื่อนรัก วันนี้เขาทำได้ ผมไม่คนเป็นนักกีฬาเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าคนอื่นได้พี่น้องเราได้เพื่อนเราได้เราจะรู้สึกแบบว่า เออภูมิใจในในตัวเขาทุกคนว่ามาถึงที่ยิมเรียบร้อยเดี๋ยวจะดับรถก่อนเราจะถ่ายกันแบบเรียวๆนะฮะเพราะว่าโฟ รออยู่นะแต่เราจะไปดูแชมป์กันนะฮะ ตัวเป็นๆอยู่ที่นี่แล้ว เนี่ยอากาศประเทศไทยมันจะร้อนอย่างเงี้ย พอลงรถมาก็จะแดดเปรี้ยงนะฮะหน้าดำตากนานไม่ได้แขนตัดเป็นม้าลายเลย โอเค เราจะเอาเกงโมเดลไปให้เพื่อนกัน เนี่ยฮะ นี่ฮะเรามาถึงที่ยิมแล้วนะฮะก็วันนี้เพื่อนก็มาจากพิษณุโลกขับรถมาเมื่อคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับขับขับขับมาเมื่อคืนหรือมาเมื่อเช้า
มี มีพักพักที่ท่าพาครับไม่ไหวไม่ไหว
โอ้นี่นะครับแชมป์คนใหม่ของประเทศไทยนะครับจริงๆแล้ว ควรที่จะได้ไปติดทีมชาติด้วยนะครับนะครับเพราะว่ามันมัน มันขาดนะครับเมื่อวานขาดมากแต่ถ้าเมื่อวานประกาศมาหลุดไปที่สามที่สี่ น่าจะมีมาม่า น่าจะต้องต้มมาม่านะแต่เมื่อเมื่อวานนี้ไม่มีแต่เมื่อวานแอบตกใจนะตอน ที่เรียกมาใช่ไหมฮะเรียกมาเปรียบเปรียบเปรียบเทียบมารอบหนึ่งแล้วก็โดนเรียกกลับไป ตกใจเลยว่าเรียกกลับไปทำไมแล้วทำไม
อาจ
คนอื่นยังยืนต่อแต่เออโอเคอันนี้คือเรียกกลับไปคือมันขาดแล้ว
อาจ มองได้สองแง่ครับมองได้สองแง่เรา
อ่ามันมองได้มันมองได้สองแง่
มองได้สองแง่คะแนนอาจจะขาดครับ
ครับเดี๋ยวทีนี้พอคลิปของโฟลงเมื่อไหร่ผมก็จะเอามาตัดต่อให้ได้ดูนะว่าการแข่งเขาเป็นอะไรยังไงในวันนี้ไม่มีอะไรจะให้นะครับจะมอบกางเกงโมเดลให้นะครับตัวนี้เพิ่งถอยมายังไม่ได้ใส่นะครับ <laughs> คือเล่นะครับเอาไปเอาไปเข้ารูปเองนะครับ
ครับผม
อาจจะไม่สวยมากนะครับเอาไปใส่ซ้อมประมาณนั้นนะครับประมาณนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวช่วยเพื่อนมาให้ดู ฐานใหญ่ๆนะครับนี่โอ้โหสุดยอดมากนะครับโอ้โห นี่นะแชมป์ตัวจริงเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้ให้โฟตอนนี้หุ่นยังดีอยู่ป่ะ
เฮ้ยได้ได้
เอ้ยเดี๋ยวให้เด็กโชว์หน่อยนะครับเดี๋ยวไปไปไปโชว์ทางด้านนู้นนี่นะเดี๋ยววันนี้ผมจะเตรียมเขาเรียกอะไรเหมือนสถานการณ์จริงคือเพื่อนได้แชมป์มาเนี่ย จะให้โพสสี่ทิศให้ดูแล้วก็เดินสามจุดว่าแบบว่า อย่างที่ผมบอกว่าคะแนนมันจะมีทั้งโพสสามจุดหมุนสี่ทิศว่า เขาทำยังไงเขาถึงได้คะแนนเยอะถึงได้แชมป์นะอ่ะเดี๋ยวให้โฟลองถอดเสื้อให้ดูนะครับดูสภาพ ดูดิ
สภาพก็บวมแล้วครับ
นี่สภาพนี่คือไม่ได้ตัดน้ำนะยังขนาดนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะ เดี๋ยวให้ซูมเข้ามาเดี๋ยวลองให้ลองเฟกโพสมัสคูล่าโชว์หน่อยฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นทรงเห็นไหมมันจะเนี่ยแล้วจุดเด่นคือไหล่ไหล่เขาเดี๋ยวจะวันวันหลังจะพาให้ดูเทคนิคซ้อมไหล่ว่าทำไมไหล่ถึงปลิ้น นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวโค้ชหมุนสี่ทิศก่อนไหม นะครับโอเคลองดู ชึบมุมแรก front relax นี่นะฮะ เป็นประมาณนี้นะครับ ขวาหัน นี่เวลานักกีฬาโพส นะฮะ อ่าสวยมากเลยฮะขวาหัน นะต้องมี action นะทุกมุมที่จะนี่นี่หลังหลังเป็นจุดเด่นเขาเลยฮะเป็นจุดที่เด่นที่สุดของร่างกายเขา นะฮะ เนี่ยฮะสังเกตดูว่าตรงนี้เห็นไหมมีปีกกว้าง หลังในมีไหล่หลังมีแล้วที่ชนะเมื่อวานขาดนะคือความกว้างคือตัวนี้เด่นมากข้างในเดือดข้างล่างก็มีแล้วก็ไหล่หลังคือคือถ้าเทียบกับคนอื่นคือได้เปรียบมากโอเคฮะ relax ก่อน ขวาหัน เห็นไหมฮะเวลาเขาขวาหันปุ๊บจุดเด่นคือไหล่มันจะสวนออกมา shape เขาก็มีอกในเขาก็มี นะฮะ โอเคขวาหัน นี่ฮะ สวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ pose แบบเป็นให้โฟลอง pose เป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไร free pose ใช่ไหมยังไม่ต้องสามจุดเอา free pose แบบภาพคิ้วๆเท่ๆอยู่จุดเดียวว่าแบบมันทำอะไรยังไงบ้าง นี่ฮะก็สุดท้ายก็ได้มาแล้วนะครับก็ที่หนึ่งนะครับน้องๆที่หนึ่งนะก็ อย่าลืมเข้ามาร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับคลิปก็จะได้มียอดวิวสูงขึ้นผู้ subscribe เยอะขึ้น <laughs> อันนี้โฟนะครับเดี๋ยวจะมีให้ติดตามเรื่อยๆลงแข่งงานไหนผมก็จะทำ vlog ลงให้เรื่อยๆนะครับก็วันนี้แสดงความยินดีกับโฟด้วยนะครับถ้วยสวยมากเอ้าเอากลับไป การไฟฟ้าก็ต้องติดป้ายแล้วนะครับ ผู้หนุ่มไฟฟ้าแรงสูงครับก็วันนี้ก็ผมกับโฟก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปทานข้าวกันต่อละแล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะครับว่าจะออกมาทำอะไรสำหรับวันนี้ไปก่อนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เนี่ยดูดูกล้ามหลังแชมป์มีเป็นประมาณนี้เห็นไหมจะเป็นเป็นเป็น Y เป็นตัว V ขึ้นเลยนะครับ V shape เป็น Y นะครับ V taper ก็โฟเนี่ยจริงๆเห็นอย่างนี้นี่โฟไม่ได้ใช้น้ำหนักโหลดเยอะเลยใช่ไหมเวลาซ้อม
ไม่ครับ
เล่นเน้น feel เนาะ
ใช่ครับผม
อ่าวัยรุ่นที่บ้าๆเล่นหนักก็เลิกเล่นหนักนะให้โฟกัสนะจะได้เนี่ยแต่ก่อนผมเล่นหนักมากนะพอผมมาเห็นกล้ามโฟเนี่ยผมพยายามลดอีโก้ลงแล้วก็เน้นโฟกัสนะ เห็นไหมแบบสวยอย่างนี้เลย
กล้ามกล้ามใหญ่ไม่จำเป็นต้องเน้นหนักครับผม
กรรมการไม่ถามเลยเว้ยว่าพวกเองยกกี่กิโลใช่ป่ะยกให้มันโดนอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันจริงๆแล้ว เจอกันครับสวัสดีครับ